ก็สวัสดีครับผมครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Nextbot ครับ ซึ่งก็เก็บกลับมาเกมนี้อีกแล้วครับ ซึ่งผมก็ลบไปตั้งนานจนไม่รู้ว่าเกมนี้อัปเดตเยอะมากเลยครับ แล้วมีภาค2ด้วยครับ ตอนนี้ไม่รู้ภาคเพราะส่วนไปดูมาแล้วครับ โอ้โห มันก็แค่ถือปืนก็โง่ครับ ผมเคยเล่นใน2ด่านนี้แต่ไม่ได้รีวิวให้ลงมาคลิปเลยดูนะ เพราะผมชอบหายไปหลายเดือนหน่อย ถ้าเสียงผมเบาหน่อยเลยแต่วันนี้ผมจะมาเล่นด่านนี้เลยครับ ด่านใหม่เนี่ยครับ ที่เพิ่งอัปเดตด่านป่าครับ อันนี้แทบจะจำไม่ได้ครับ ถ้าเล่นอะไร ผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่ามันคืออะไร ผมเลือกอันกลางไปก่อนครับ เล่นไหนก็เล่นอันนั้นครับ นี่ครับ มีเพิ่มมาเยอะเลยครับ ตอนนี้ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่น Skibidi Toilet ให้ดูครับ ซึ่ง ไม่รู้ วันนี้ผมก็จะเล่น Skibidi Toilet แทนครับ เพราะว่าผมสุ่มเอาเองครับ ที่ยังไม่ได้เล่น ผมเลือกคันนี้ผมเลือก Normal ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะผ่านป่ะครับ วันนี้ ซึ่งไม่รู้จะผ่านป่ะครับ อะไรนี่ อ๋อ ลืม ซึ่งด่านป่านี่ผมไม่เคยเล่นเลยครับ หลังจากผมลบเกมไป หลายเดือนแล้วครับ เกมไปหลาย เฮ้ย ทำไมด่านป่ามันแหลกจังวะ อ๋อ โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย เอ้ย ทำไมด่านป่ามันแหลกจังวะ ฮะ เดี๋ยวทำไมด่านป่ามันแหลกจังวะ เอา ไอ้เหี้ย frame rate ตกหรือไง เฮ้ย อันนี้กดค้างแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องมาเห็น ไอ้เหี้ย Skibidi เอ้ย อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นโหมดนี้ครับ เหมือนจะเป็นโหมดรอดชีวิตครับ โอ้ ผมเล่นโหมดผิดว่ะ อันนี้ขออนุญาตตัดคลิปไปเลยครับ โอเคครับ เปลี่ยนแล้วครับ โอเคครับ มา ทำไมด่านป่าแหลกจังวะ ซึ่งเกมนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันมีแบบแหลกๆหน่อยๆ ซึ่งโดยที่ว่าเครื่องผมก็แรงอยู่นะ ไม่แหลกละ โอ้แต่ แป๊บนึงนะ หันเร็วหน่อย ทำไมแหลกจังวะทำไมเดินหนืดๆมันหนืดๆจังวะ มันแอบเดินหนืดๆหน่อยนะครับ โหแต่ด่านป่านี่อะไรเนี่ย โห normal 25เหรียญ จะเก็บเสร็จตอนไหนเนี่ยแล้วมันป่าด่านป่าแม่งคืมด้วยไอ้เหี้ย นี่ไหนวะ โอ้โห เฮ้ยด่านป่าเนี่ยด่านป่ามาซับซ้อนมากเลยครับ อ๋อ ดูดิต้นไม้โคตรเยอะเลย มันก็กระโดดละไอ้เหี้ยน่ารำคาญใช่ไหม แล้วคือมันเป็น20แล้ว25เหรียญด้วยไง โห ทำไมมันซับซ้อนอย่างนี้วะด่านป่า มึนว่ะ แล้วเพลงนี้อะไร เออแล้ว Skibidi Toilet อยู่ไหนวะ อย่าบอกแม่งติดบั๊กนะไอ้เหี้ย Skibidi Toilet เอ้ยทุกคนผมเล่นโหมดอะไรอะ โหมดไม่มี Skibidi Toilet เหรอ ไม่มีนะเหรอไม่มีรูปภาพมาไม่มีรูปภาพมาไล่เหรอ ผมเล่นโหมดถูกปะเนี่ย โอ้ผมเล่น ฮะ ไอตอนทำไมผมเอ้า คือด่านป่ามันแม่งโคตรซับซ้อนเลยเว้ย คือมันมองยากมากเลย เฮ้ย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 เหี้ยวาร์ปได้ ลืมไอ้เหี้ย Skibidi ไอ้เหี้ย Skibidi แม่งวาร์ปได้ อันนั้นไอ้ถ้าเห็นแบบนั้นไม่ใช่เครื่องผมแหละครับ Skibidi มันวาร์ปได้ครับ มันจะไม่ใช่การเดินมาครับ Skibidi มันวาร์ปได้ครับ แล้วมึงหยุด Skibidi Toilet ได้แล้วไอ้สัส แต่ดีที่ไอ้เนี่ยมันเอาเราสามารถกดกระโดดไม่ต้องกดต้องกดกระโดดเองแล้วครับเราสามารถมันกระโดดค้างให้เลยครับ แล้วเรามันให้เราเก็บอะไรวะ แล้ว5 ชิ้นแล้วคือด่านป่ามันแบบมันโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ย มันไม่ได้ใหญ่หรอกมันมืด ไอ้นั่นแบบไอ้นั่นก็อันตรายด้วยแบบมันจะว้าเข้ามาตอนไหนก็ได้ เนี่ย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 มันเกรียนกูมันจะเกรียนกูไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน ไอ้เหี้ยกูโดนเกรียน เฮ้ยกูโดนเกรียนกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน ไอ้เหี้ยเกมบิดไอ้เหี้ย ยังไม่ทันจะอันนั้นเลยยังไม่ทันจะอันนั้นเลย สัตว์ยังไม่ทันจะหนียังไม่ทันจะไปหาเก็บเหรียญเลยเหี้ย สัตว์เอ้ยลงไปไงเนี่ย เฮ้ยไอสัตว์พัดลมโง่ ไอสัตว์เอ้ยเอ้ยเปิดประตูได้แบบไม่ได้ได้ สิ่งที่ระวังสื่อไอ้แมวเฮียนั่นมันจะเดินยังไง อันนี้เราขึ้นได้นะครับอันนี้บอกคนสำหรับคนไม่รู้ครับเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ครับ แต่ขึ้นยากหน่อยครับมันขึ้นยากหน่อยครับ เราสามารถปีนขึ้นไปได้ครับแต่ มันค่อนข้างจะขึ้นยากอะ ไม่ต้องมาไอ้แมวบ้าไม่ต้องมา ไอสัตว์เอ้ย ไอ้แค่ ที่แต่ผมไปเล่นด่านป่านะมันโคตรซับซ้อนเลย ด่านนี้ก็ยังพอว่าได้ เนี่ยคลิปนี้อะยังไม่ทันจะกูเพิ่งอัดไปไม่กี่ทีแม่งก็จะ10 นาทีแล้วไอ้เหี้ย นั่นไหนแมวนั่นวะ โอ้เดือ มาเด็ มานี่เจอสเต็ปการจุกเจอสเต็ปการเดินช้าไปหน่อยมึงเดินเข้ามาใกล้กว่านี้ดิ
Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms
ไม่ต้องตามกูมา กูไม่ร้องเพลงด้วยนะไอ้แมวโง่
Waiting for
เฮ้ยเกมบิดเกมบิดไอ้เหี้ยเกมบิดควยเอ้ยเกมบิดไอ้เหี้ย
Through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday
ไอ้เหี้ยเกมบิดกู
waiting for
เอ้าแล้วกูจะหมอบทำไม
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my
ไอ้เหี้ยเกมเป็นเหี้ยอะไรมึงเดินแต่ติด
Monday left me broken.
ไอ้เหี้ยแมวบ้ามา
Tuesday I was through with hoping.
แมวบ้ามา
Wednesday my empty arms were open.
มึงตาม นี่แค่โหมด easy ครับโหมด easy มันพวกนี้มันจะเดินช้าอย่างนี้ครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าโหมด easy พวกนี้จะเดินช้าเกินครับ ตอนนี้เหลือเหรียญนั่นแล้วครับเหลือเหรียญนั่นแล้วครับ ไอ้เหี้ยเกมทำเป็นเหี้ยอะไรมึงเกมยังเหมือนเดิมเลยเหี้ยแม่งเดินติดกันทั้งวันไหนเหี้ย อ่ะจบแล้วโอเคผมจบคลิปนี้ละ10 นาทีแล้วโอ้โหเล่นอย่างนานเลย